ถ้าคุณคือคนที่อยากเปลี่ยนงานศิลปะให้กลายเป็นรายได้ วันนี้เราจะมาแชร์ เจ็ด เคล็ดลับ สู่ความสำเร็จในการสร้างงานศิลปะ Vector แล้วขายบน AdobeStock ให้ดัง ให้ปัง และสร้างรายได้อย่างมั่นคงไปด้วยกัน
การสร้างเนื้อหา AI เชิงสร้างสรรค์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงคุณใช้เครื่องมือจาก Creative Cloud ก็สามารถทำเงินได้ทันที ด้วยค่าตอบแทนสูงถึง สามสิบสามถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการขายหนึ่งครั้ง และที่พิเศษยิ่งกว่า คือการสร้างผลงาน Undiscovered Content หรือคอนเทนต์ที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสทำรายได้มหาศาลให้กับคุณ
อยากส่งผลงาน AI ของคุณไปขายบน AdobeStock ให้ผ่านแบบมืออาชีพ ต้องรู้ ห้า เทคนิคนี้ค่ะ หนึ่ง. ตรวจสอบสิทธิ์ของคุณให้แน่ใจว่าถูกต้อง สอง. ติดป้ายกำกับเนื้อหาให้ชัดเจนว่าเป็น Generative AI สาม. เลือกประเภทสินทรัพย์ พร้อมใส่ชื่อและคำสำคัญให้ตรงเป๊ะ สี่. หากมีภาพบุคคลต้องแนบเอกสารปล่อยโมเดลหรือทรัพย์สินประกอบ และ ห้า. ให้ความสำคัญกับคุณภาพของไฟล์เสมอ เมื่อทำครบทั้ง ห้า ข้อนี้ โอกาสที่ผลงานจะผ่าน และสร้างรายได้ก็สูงขึ้นแน่นอนค่ะ
ก่อนจะส่งผลงาน AI ไปขายบน AdobeStock สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ตรวจสอบสิทธิ์การใช้งานให้ถูกต้องค่ะ คุณต้องมั่นใจว่ามีสิทธิ์ในภาพ Vector หรือวิดีโอที่สร้างด้วย AI อย่างถูกต้อง ตามกฎหมายและข้อกำหนดของ AdobeStock เพราะหากเนื้อหามีการละเมิดสิทธิ์แม้เพียงเล็กน้อย ผลงานของคุณอาจถูกปฏิเสธทันที ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบข้อตกลงการใช้งานของเครื่องมือ AI ที่คุณใช้ เพื่อยืนยันว่าผลงานที่สร้างขึ้นนั้น สามารถนำไปขายได้จริง และผ่านการอนุญาตตามข้อกำหนด
ในการส่งผลงาน Generative AI ไปยัง AdobeStock สิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือการตั้งชื่อและใส่คำสำคัญค่ะ คุณห้ามใช้ชื่อศิลปิน บุคคลที่มีตัวตนจริง หรือตัวละครสมมุติที่มีลิขสิทธิ์ ห้ามอ้างอิงชื่อบุคคล สถานที่หรือหน่วยงานที่ไม่ได้รับอนุญาต และห้ามอ้างถึงทรัพย์สินทางปัญญาของบุคคลที่ สาม โดยเด็ดขาด หากผู้สนับสนุนไม่ปฏิบัติตามนโยบายนี้ AdobeStock มีสิทธิ์ตรวจสอบ ระงับ หรือยุติการเผยแพร่ผลงานได้ทันที เพื่อรักษามาตรฐานและความปลอดภัยของแพลตฟอร์ม เมื่อคุณสร้างผลงานด้วยเครื่องมือ AI สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องติดป้ายกำกับเนื้อหาว่าเป็น Generative AI ทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้ Photoshop กับฟีเจอร์อย่าง Generative Fill หรือ Generative Expand หรือใช้ Illustrator ทำการ Recolor และดัดแปลงเพิ่มเติม ก็ถือว่าผลงานนั้นเป็น Generative AI ทั้งหมด การติดป้ายกำกับอย่างถูกต้อง จะช่วยให้ Adobe Stock รู้ว่าผลงานของคุณสร้างจาก A I และช่วยป้องกันปัญหาละเมิดสิทธิ์ หรือการเข้าใจผิดจากผู้ซื้ออีกด้วย
ทุกครั้งที่คุณสร้างผลงานด้วย A I และส่งขึ้น AdobeStock ต้องระบุให้ชัดเจนว่า เป็น A I เชิงสร้างสรรค์ โดยเฉพาะในกรณีต่อไปนี้ค่ะ เมื่อคุณสร้างสิ่งใหม่ ๆ เช่น บุคคล สัตว์ หรือวัตถุที่ไม่เคยมีอยู่จริง เมื่อคุณเพิ่มเนื้อหาหรือองค์ประกอบใหม่เข้าไปในภาพ เมื่อมีการปรับแต่งหรือเปลี่ยนแปลงบุคคลในภาพอย่างมีนัยสำคัญ หรือเมื่อเปลี่ยนวัตถุหลักของภาพ เช่น สี รูปร่าง หรือองค์ประกอบสำคัญเป็นต้น การติ๊กเครื่องหมายว่า created using generative A I tools และ people and property are fictional คือขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้ผลงานของคุณผ่านการตรวจสอบ และได้รับการอนุมัติให้นำไปขายได้
อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการส่งผลงาน A I ไปยัง AdobeStock คือการเลือกประเภทสินทรัพย์ให้ถูกต้องค่ะ ถ้าภาพของคุณเป็นแนวสมจริงเหมือนถ่ายด้วยกล้อง เช่นคน สัตว์ หรือสิ่งของในชีวิตจริง ให้เลือกประเภท Photos แต่ถ้าเป็นงานเชิงศิลปะ จินตนาการ หรือสิ่งที่ไม่เคยเห็นในโลกจริง เช่น สัตว์แฟนตาซี ภาพแนวคอนเซปต์ หรือสิ่งแวดล้อมเหนือจริง ให้เลือกประเภท Illustrations สำหรับวิดีโอ Generative A I จะส่งได้เฉพาะประเภทวิดีโอเท่านั้นค่ะ และงาน Vector จาก A I จะต้องส่งเป็น Illustrator อย่างเดียวค่ะ สุดท้าย อย่าลืมเพิ่มชื่อและคำสำคัญหรือ Keywords ให้ตรงและชัดเจน เพื่อให้ลูกค้าค้นหาเจอผลงานของคุณได้ง่ายขึ้น
เมื่อคุณสร้างภาพด้วย A I และภาพนั้นมีความสมจริงเหมือนถ่ายจากกล้อง เช่น คน สัตว์ ธรรมชาติ หรืออาหาร ควรส่งเป็นประเภท Photos ค่ะ สิ่งที่ควรทำคือ ใส่หัวข้อหลักของคำกระตุ้น ของคุณไว้ในชื่อเรื่อง เพื่อบอกให้ชัดว่าภาพคืออะไร และอย่าลืมเพิ่มคำสำคัญ keyword ที่เกี่ยวข้องกับภาพ เช่น ธีม สี อารมณ์ หรือองค์ประกอบสำคัญ รวมถึงใส่คำที่เป็นแนวคิดหลักอย่างน้อย สิบ คำแรก เพื่อเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าค้นหาผลงานของคุณเจอได้ง่ายขึ้น
ภาพที่สร้างด้วย A I ที่มีลักษณะเป็นงานศิลปะ ภาพวาดแฟนตาซี เค้กดีไซน์แปลกตา ภาพสัตว์ หรือคนในแบบเหนือจริง ควรถูกส่งเป็นประเภท Illustrations หรือภาพประกอบค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ การตั้งชื่อเรื่องและคำหลัก ห้ามใช้ชื่อบุคคลจริง ศิลปินที่ยังมีลิขสิทธิ์อยู่ หรืออ้างอิงถึงผลงานที่มีเจ้าของ รวมถึงห้ามใช้ชื่อหน่วยงานภาครัฐ และบุคคลสาธารณะโดยตรง
สิ่งสำคัญคือ ต้องใส่คำว่า Generative A I ลงไปในชื่อหรือคำอธิบาย เพื่อระบุชัดเจนว่า ผลงานนี้สร้างขึ้นด้วยเครื่องมือ A I แบบ Generative เท่านั้น ผลงานของคุณจึงจะถูกจัดประเภทอย่างถูกต้อง และผ่านการตรวจสอบจาก Adobe Stock
ทุกผลงานที่ส่งไปยัง AdobeStock จะต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าปฏิบัติตามนโยบายและข้อกำหนดที่กำหนดไว้ หากพบว่ามีการละเมิด เช่น การใส่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือใช้ชื่อบัญชีผู้สนับสนุนผิดวิธี ผลงานของคุณอาจถูกปฏิเสธหรือถูกระงับสิทธิ์ได้ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งคือ ห้ามเก็บพารามิเตอร์ทางเทคนิคเฉพาะ เช่น คำสั่งการสร้างภาพจากแพลตฟอร์มต่างๆ ค่าการตั้งค่าเฉพาะ หรือข้อความเตือน แล้วนำมาใส่ไว้ในชื่อ หรือคำอธิบายของสินทรัพย์ A I ของคุณ กล่าวง่ายๆ คือ เนื้อหาของคุณต้องเน้นความสร้างสรรค์ ไม่ใช่ข้อมูลเชิงเทคนิค ที่อาจทำให้ผู้ใช้งานสับสน หรือขัดต่อกฎของแพลตฟอร์มค่ะ
เมื่อคุณสร้างผลงาน A I ที่มีภาพบุคคล ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ลักษณะท่าทาง หรือสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงกับตัวตนบุคคลได้จริง คุณจำเป็นต้องมีเอกสารยืนยันสิทธิ์ หรือ Model Release เพื่อยืนยันว่ามีสิทธิ์ในการเผยแพร่ภาพนั้น หากเป็นภาพที่ใช้เพื่อการโฆษณา หรือสื่อเชิงพาณิชย์ เอกสารนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก แต่ถ้าผลงาน A I ของคุณเป็นเพียงการสร้างบุคคลสมมุติ ไม่ได้อ้างอิงบุคคลจริง คุณสามารถระบุได้ว่า บุคคลและทรัพย์สินในภาพนี้เป็นเรื่องสมมุติ โดยไม่จำเป็นต้องมีเอกสารยืนยัน สรุปคือ ถ้า A I ของคุณเลียนแบบคนจริง ต้องมี Model Release แต่ถ้าเป็นตัวละครที่คุณสร้างขึ้นใหม่ เพียงแค่ระบุว่าเป็นบุคคลสมมุติ ก็สามารถส่งได้อย่างถูกต้อง
เมื่อคุณส่งผลงาน A I ขึ้น AdobeStock มีสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาด คือการคลิกเลือกช่อง สร้างโดยใช้เครื่องมือ A I เชิงสร้างสรรค์เสมอ เพื่อยืนยันว่าผลงานนี้ไม่ได้สร้างด้วยมือทั้งหมด แต่ผ่าน A I เป็นส่วนหนึ่ง หากผลงานของคุณมีภาพบุคคล หรือดูคล้ายบุคคลจริง คุณต้องอัปโหลดแบบจำลอง หรือ Model Release เพื่ออนุญาตการใช้งานภาพบุคคลนั้น และถ้าผลงานมีสิ่งปลูกสร้าง สถานที่ หรือวัตถุที่มีลิขสิทธิ์ คุณก็ต้องแนบ Property Release หรือเอกสารปล่อยสิทธิทรัพย์สินควบคู่ไปด้วย สิ่งเหล่านี้คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ผลงานของคุณผ่านการตรวจสอบและวางขายได้อย่างถูกต้องใน Adobe Stock